สวัสดีค่ะ ฟาร์มคุณแม่เป่งมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ อดไม่ได้ที่จะเดินเข้ามาสวนบอนสีแล้วก็เอาบอนสีสวยๆมาให้ชมกันค่ะ ปีนี้นะคะอากาศหนาวมากๆเลย บอนสีก็ทยอยทิ้งใบไปเล็กน้อยเท่านั้นนะคะสำหรับฟาร์มคุณแม่เป่งเขาสวยมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็ใบเข้มใบสวยเกือบทุกต้นเลยค่ะ อย่างที่เคยบอกในหลายๆคลิปนะคะ คือช่วงเนี้ยหน้าหนาวใช่ไหมคะ บางครั้งเนี่ยบอนสีของเราก็ใบค่อนข้างจะเหี่ยวเนาะ เพื่อนๆก็ถามมาว่า เอ๊ะ คลิปก่อนเนี่ยที่บอกว่าให้ใช้เครื่องดื่มชูกำลังรดเนี่ย จะรดยังไง เพื่อนๆสามารถลดได้เลยค่ะ อาทิตย์ละ สองสาม ครั้ง หรือว่าเวลาเราเห็น บอนสีของเราเหี่ยวต้นไม้เราเหี่ยวก็ผสมน้ำเลยค่ะ สิบ ลิตรต่อ สาม ฝา สอง ฝาก็ได้ค่ะ แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใส่เข้าไปค่ะ ราดรดเลย เพื่อนๆไม่ต้องกลัวค่ะ คืนเดียวเขาก็กลับมาสดใสแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าเพื่อนๆอย่าลืมนะคะ หมักใบก้ามปูกับมูลไส้เดือนหรือว่า ขี้วัวไว้นะคะ เพราะว่าเอาไว้เติมค่ะ บอนสีช่วงนี้นะคะ ถึงว่าจะเป็นหน้าหนาวแต่เขาก็ต้องการอาหารอยู่ดีค่ะ ช่วงนี้ฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะ มะม่วงกำลังออกช่อเลยค่ะ สวยงามมาก เราหวังว่าจะได้กินลูกเร็วๆนี้ค่ะ ส่วนบอนสีของเรานะคะ ก็สวยงามเป็นตามธรรมชาติของเขาค่ะ เพราะว่าหน้าหนาวเนี่ยใบเขาไม่ค่อยเยอะหรอกค่ะ ก็จะมีเท่าที่เขามีนะคะ เราก็พยายามให้เขาไม่ทิ้งใบมากที่สุดค่ะ โดยการรดน้ำนะคะ รดน้ำเนี่ย หลังสักเก้าโมงเช้า แล้วก็ตอนเย็นเนี่ยสักสี่โมงเย็นขึ้นไปนะคะ แต่ว่าไม่เกินห้าโมงเย็น เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะสะดุ้งความหนาวหนาว แล้วก็ใบเขาจะร่วงได้ค่ะ แม่ฟาร์มคุณแม่เป่งคิดแบบนั้นนะคะ เท่าที่เราปลูกบอนสีมา เราคิดว่าวิธีการของเราแบบนี้เราทำแบบนี้นะคะ ของคนอื่นไม่รู้ยังไงนะคะ แต่ของฟาร์มคุณแม่เป่งเนี่ยเราทำแบบนี้มาโดยตลอดค่ะ อย่าลืมนะคะ ช่วงนี้ก็รีบนะคะ หมักมูลไส้เดือนกับ ขี้วัวหรือว่าใบฉำฉารวมๆกันไว้นะ เผื่อหน้าฝนที่จะมาถึงเนี่ยเราเราก็เอามาใส่ จะบอกว่าถ้าเกิดเราหมักไว้นานๆนะ บอนสีของเพื่อนๆจะงามสะพรั่งจริงๆค่ะ ปีหน้าฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะสำหรับปีหน้าเนี่ยฟาร์มคุณแม่เป่งจะพยายามทำทรงพุ่มทรงสวยไว้เยอะๆค่ะ เพื่อที่เพื่อนๆเข้ามาเที่ยวฟาร์มคุณแม่เป่ง จะได้ชมบอนสีสวยๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ